สวัสดีครับ วันนี้ BB TACTICAL LANNA โดยผมช่างหนุ่ยลำพูนนะครับ เพื่อนๆจะ รู้จักกัน ในนามเจ๊หนุ่ยเจ๊หนุ่ยนะครับ เพราะว่า สืบเนื่องมาจาก เมื่อก่อนก็ น้องๆก็เห็นในงานแข่ง ATG ก็ เห็นผมยาวเห็นตุ้งติ้งตุ้งติ้งเขาก็เลยเรียกว่าเจ๊หนุ่ยเจ๊หนุ่ยกันก็ได้ฉายานั้นจน ตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมา ไอเช็คเจ้าตัว Redline ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Engine เรียกในศัพท์ของ เขาเรียกว่า Engine เนาะคือ Engine นี้ก็คือตัวที่อยู่ใน gearbox ซึ่งเป็น ชุดปล่อยลมเพื่อที่ทำให้ลูกกระสุนพุ่งออกไปนะครับเอาศัพท์ง่ายๆก็คือ ถ้าเปรียบเทียบกับปืนลมทั่วไปก็จะเป็น ATG ทั่วไปก็เป็นพวกชุดลมในกระบอกสูบอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Redline N7 Gen-2 เนี่ย มันชอบมีปัญหามาจากโรงงานคือเวลาเราเสียบ ระบบครบถ้วนแล้ว มันจะต้องไล่ลมไล่แบบเหมือนกับว่า เจ้าตัวของ nozzle เขาอะ มันจะไม่ขยับไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนกันทุกอันหรือเปล่า เพราะว่า เคยประกอบอันแรกก็เป็นเลย แต่อันต่อๆไปไม่เป็นก็เลยจะมา test ให้เพื่อนๆที่สนใจที่จะติดตั้งระบบลม ซึ่งระบบลมของเขาอ่ะมันมีหลายแบบมันจะมี ของ Redline ของ Wolverine แล้วก็ของ ไอ อะไรอีกนะจำชื่อไม่ได้ ก็จะมีของ Wolverine Redline แล้วก็ อะไรอีกนะจำไม่ได้ ก็วันนี้เราจะมา test เจ้าตัว ของ Redline นะครับ ซึ่งเนี่ยครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า test ก่อนติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ซึ่งไม่ใช่ว่าเอามาเล่นเฉยๆว่าก่อนติดตั้งเราก็ต้อง test ก่อนว่าเขาเนี่ยทำงาน ปกติหรือเปล่านะครับ ของใหม่นะครับ ของใหม่เพิ่งแกะนี่นะครับ แกะจากตรงนี้ เพื่อนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องห่อมาด้วย เพราะเคยมีประวัติครับ ประวัติที่แบบ น่าเสียดายมากเลยครับ คือ โรงงานส่งมาจากต่างประเทศมาถึงไทยไม่เป็นไรนะครับแต่ ส่งจากกรุงเทพมาหาเราอ่ะคือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ไม่รู้ว่าเป็นที่ขนส่งมันยังไงคือเนี่ยครับเจ้าตัว เขาเรียกว่าเจ้าตัวไอ solenoid ตัวเนี้ย ขาตรงเนี้ยหัก แป๊บนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดู ซึ่งกว่าของจะมาถึงก็ใช้เวลา นานอยู่เหมือนกันต้องรอนู่นนี่นั่นกว่าจะเข้ามาถึง ไทยได้แล้วก็ มาถึงเราก็ เกิดอาการแบบอย่างที่บอกไอตัว solenoid ขาหัก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ เราเลยครั้งแรก ก็เจอ ก็เลย เสียความรู้สึกไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็เสียเวลา ในการ ที่จะประกอบ ทดสอบ การทำงานของเขาว่า มัน เป็นยังไง มันดียังไง หลายๆคน ใช้กัน บางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดี ก็เรากับตัวก็ไม่รู้นะครับว่าดีหรือไม่ดี แต่ ที่แน่ๆความดีของเขาอะก็คือ ข้างในเขาอะ ไม่ต้องกลัวว่าเฟืองอะจะมีปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้มีเฟืองไม่ได้มีมอเตอร์อะไรแล้วความร้อนมันก็ไม่มี เกิดขึ้นได้ ซึ่งมันมีแต่ระบบลมก็คือ เท่าที่เล่นดูลองดูเทสดู มันก็น่าจะมีแค่ประมาณว่า ชุดยางโอลิงข้างในทั้งนั้นน่ะที่ว่าจะมีปัญหามันก็มีบ้างนะครับเสื่อมไปตามอายุการใช้งานของเขานะครับ เนี่ยครับเจ้าตัวนี้เลยที่ว่า เนี่ยครับขาเนี่ยหักนี่เลยตรงเนี้ยแตก แล้วก็ขา ตรงนี้มันแตกปุ๊บแล้วมันก็ เนี่ยครับถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันไม่แตกมันก็แน่น มันก็ไม่มีปัญหาแต่เนี้ยพอมันแตกปุ๊บอะ ตัวนี้มันโยกไปโยกมาใช่ไหมฮะ ตัวเนี้ยมันจะเสียบตัวเนี้ยมันจะเสียบกับนี่ แล้วมันก็ ตอนแรกก็ไม่ได้หักหรอกครับมันก็งอแบบเนี้ยครับ แล้วมันเสียบไม่ได้ ก็เนี่ยครับเสียบไปเลยครับ เราก็ไม่รู้ว่า มันซ่อมได้หรือเปล่า ของติดจาก engine มาเลยนะครับตัวนี้เสียดายเสียดาย ไม่น่าเลย ครับ เดี๋ยวเราจะมา test การทำงานของเขานะครับทั้ง3ตัวเลย ครับ ในกล่องก็จะมีตัว Engine แล้วก็มีสาย control นะครับ สาย control ตัวนี้ก็คือ ต่อเข้าชุด ชุดวงจรของเขานะครับ คือเนี่ยครับ มันจะมีชุดวงจร ต่อแบต กับชุดวงจรควบคุม ชุดวงจรควบคุมไอ้ไกก็คือจะเป็นสวิตช์การทำงานของไก ตัวนี้คือ บอร์ดที่ใช้กับ ที่เอาลงกับ เสื้อเกียร์นะครับนี่ครับ นี่คือตัวบอร์ดของเขานี่คือสวิตช์ของเขานะครับนี่คือกดไปก็ทำงานและตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เพื่อที่จะ กดเพื่อถ้ากดปุ๊บเขาจะทำงานเป็น full auto แต่ถ้าปล่อยจะเป็น semi ก็จะคล้ายๆไอ ของ GG นะครับ GNG ปืน GNG ก็จะมีสวิตช์แบบนี้เหมือนกัน ส่องดูก่อนเดี๋ยวจะกลัวตัดถูกสายไฟ ตัวนี้ก็คือเจ้าตัว ชุดไฟที่เอาไว้ ควบคุมการทำงานน่าจะใช่นะครับเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ต่อแบตนะครับตัวนี้ก็เป็นสายต่อแบตแบตก็จะใช้แบต2เซลล์เนี่ยครับแบบนี้ คือแบตยังไงก็ได้ครับขอเป็น2เซลล์เพื่อที่จะเอาใส่ยัดแกนท้ายได้ <coughs> ส่วน ถังลมเรา ใช้ของนินจานะครับในการ test ตอนนี้ นะครับนินจา ส่วน ตัวคุมลมก็จะเป็นของ Engine นะครับของไอของ Redline นะครับโทษทีนะครับพูดผิดนะครับตัวคุมก็เป็นของ Redline ตอนนี้ เจ้าตัวนี้มันตั้งไว้ที่80ซึ่งเพิ่งเอาใส่เมื่อกี้นี่เองแล้วเป็ด80ก็คือมาจากโรงงานมันตั้งไว้ที่80ส่วน สาย ของเขาเนี่ยครับจะมาพร้อมหัวนะครับนี่ครับเขาจะมา เนี่ยครับเขาจะมาเซตแบบนี้เลย อันนี้คือหัวแล้วก็จะมีหกเหลี่ยม ตั้งลมนะครับ เราต้องการ เท่าไหร่ก็หมุนไปแล้วก็ดูเข็มตรงนี้ เข็มอ่ะเขาจะขึ้น อย่างไอตัว Engine ของ N7 Gen-2 นี่นะครับ เขาจะระบุไว้เลยว่า ไม่เกิน120 psi ก็คือ ตรงเนี้ย ห้ามตั้งเกิน120เพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อเจ้าตัว engine ของเราทำให้มันพังได้นะครับซึ่งตรงนี้ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะเลยเข้าไปนิดเลยอีกไปอีกนิดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไม่เคยลองเดี๋ยวเราจะมา test เจ้าตัว ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอ เอียงกล้องหน่อยนึงเพื่อที่จะได้เห็น เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะแถมหัว นะครับหัวเพื่อที่จะเอาใส่กับตัว ไอ engine นะครับสายตรงนี้นะครับ ก็ ดันเข้าไปเลยนะครับมันจะเป็นปลดเร็วนะครับดันเข้าไปปุ๊บ มันก็จะล็อกแน่นนะครับล็อกแน่นละ ตัวนี้ก็จะเป็นไอตัว น็อตเอาไว้ยึดน็อตตัวผู้ที่เอาไว้ตรง เอาไว้แทนตัว ท้ายแบริ่งครับมันจะมีเกลียวอยู่ข้างใน ไว้ยึดให้มันยึดแน่นกับ body นะครับเก็บไว้ นี่นะครับ อันนี้เราสามารถเสียบทิ้งไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าสายตัวนี้เขามีวาล์วป้องกัน ในรูนี้เห็นไหมครับคือเสียบมันไม่มีปัญหาเดี๋ยวขอเสียบแล้วก็ขอไว้ข้างล่างนะครับ เสียบแล้ว เอาไว้ข้างล่าง แบบ เดี๋ยวเราจะมาเสียบกับ engine ตัวนี้เรามาดูว่าเจ้าตัวนี้ มุมก่อน อันนี้ครับเจ้าตัวนี้เขาจะ ทำงาน เลยไหมหรือว่าจะต้อง burn ก่อน burn ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าต้องไล่ลมเอาง่ายๆไล่ลมเนาะ บางคนก็ใช้ศัพท์ ที่เข้าใจง่าย อันนี้ก็บอร์ดนะครับบอร์ดของเขา กดลงไปแล้วสายนี้ก็ต่อ จากตรงนี้ก็เวลาต่อก็ดูขั้วดีๆนะครับมันก็บอกตำแหน่งขั้วอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ขั้วผิดสลับข้างถ้าใส่สลับข้างปุ๊บมันไม่ลงแน่นอนมันไม่ลงล็อกแน่นอน นี่ ยัดเข้าไป ฝั่งนี้ก็ นี่เสียบตรงนี้ ของใหม่มันก็จะแน่นๆหน่อย ติดอะไร แน่นจริงๆนี่นะครับ นี่แบตนะครับแบต แล้วก็เสียบไปเลย เจ้าตัวของ Redline นี้มันดีอย่างตรงนี้ว่าเราสามารถเสียบแบตทิ้งไว้ได้ ซึ่ง ถ้าเป็นเจ้าตัวของ F2 นะครับ F2 มันจะ ตัวควบคุมมันจะเป็นจอดิจิตอล มันไฟ หน้าจอมันจะแสดงผลตลอดเวลาเราถ่ายทิ้งไว้นี่มีโอกาสที่ว่า มันจะ ทำงานตลอดเวลาแบตมันกินแบตเอาง่ายๆมันกินแบต อันนี้เสียบแล้วนะครับนี่เดี๋ยวลองกดไกดูนะครับ กดไกดูว่า มันจะทำงานเลยไหมเนี่ยครับแกะกล่องมาใหม่เลยนะครับ อันนี้มันทำงานเลยนะครับ ทำงานเลยไม่เหมือนของ กระบอกแรกที่เคยเจอมา คือต้องไล่ลม ให้มัน ไล่ลมออกมาเปล่าๆจนมันทำงานหัว nozzle มันจะขยับ มันจะดึกๆๆนะครับดูนะครับอันนี้คือ full auto นะครับ นี่ครับ rate ของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ17บอลนะครับถ้าตั้ง full auto ของเขา นะครับ ตรงนี้ เอ๊ะมันทำงานหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะดูเดี๋ยวถอดแว่นตาดูก่อน เดี๋ยวขอถอดลมก่อนนะครับมันเหมือน มันขยับหรือเปล่าเนี่ยไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ หรือว่ามันไม่ทำงานหรือว่าเราคิดไปเองว่ามันทำงาน นะครับกดใหม่ อ๋อไม่ทำนะครับกดดันเข้าแล้วก็ดันออกนี่คือทำงานละตอนนี้ทำงานละ มันน่าจะต้องไล่เหมือนกันครับเจ้าตัวชิ้นนี้ หรือว่ามันเก็บมันผลิตมานาน มันยางจระบีมันอาจจะแบบประมาณว่าเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็คือ อันนี้ที่ทำงานนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ที่ว่าทำงาน มันไม่ทำงานนะครับเพิ่งทำงานตอนนี้ นะครับ นี่ก็จะมี น้ำแตกเยิ้มๆออกมาเห็นไหมครับนะครับโอเคครับเจ้าตัวนี้ก็ ทำงานต้องเบอร์นิดนึง เดี๋ยวเหลืออีก2ตัวเดี๋ยวเรามาทดสอบ กันต่อนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ แกะตัวนี้ก่อนคือเรา นี่ ครับตัวนี้ก็ เวลาถอดก็ดึงนี่เลยนี่เลยก็คือออกละ ตัวนี้ test ละ ตัวนี้กล่องนี้ เอาวางไว้คู่เขาก่อน เดี๋ยวจะลืมตัวไหนเป็นตัวไหน นี่นะครับต่อไปลอง test ตัวที่2นะครับ จะมีอยู่3ตัวนะครับที่ได้มา นี่ฮะ มันอาจจะแกะมาเพราะว่าต้องยัดตรงนี้ครับเพื่อกันกระแทก นะครับบางชุดมันก็ สีของสาย control อ่ะมันจะต่างกัน นี่ เดี๋ยวลองตัวนี้นะครับว่าเขาจะทำงานเลยไหม ถ้าเขาทำงานเลยก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นบางตัวเฉพาะบางตัวเนาะที่ว่าจะมีปัญหาตรงที่ว่า ต้อง burn ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ตัวนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่สาเหตุเป็นที่อะไรอย่างที่ว่าอาจจะเป็นที่จระบีมัน อยู่ในตรงนี้นานแล้วก็มันทำให้ ลมมัน ชุดลมมัน จระบีมันกระด้างอ่ะเอาง่ายๆจระบีมันกระด้างหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะครับ กันนะ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่สายลม เดี๋ยวมาดูตัวนี้ เซมินะครับดูนะครับ ตัวนี้ทำงานเลยครับดูครับ นะฮะหัว nozzle ขยับ เห็นไหมครับลองกด auto จะเห็นชัดกว่าเพราะว่ามันจะขยับที ตัวนี้ทำงานเลยนะครับ ซึ่งก็แกะพร้อมกัน ตัวนี้น่าจะเป็นล็อตก่อนหรือเปล่าเพราะว่าสายมันเป็นสีแดงเดี๋ยวต้องดูอีกตัวนะครับเพราะว่าสายตัวเนี้ยสาย control เนี้ยเพราะมาล็อตก่อนมันจะเป็นสีแดงแต่ตอนนี้ตัวที่แกะเมื่อกี้มันจะเป็นสายสีดำตัวนี้ เดี๋ยวมันเลยอีกตัวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้สังเกตว่าสายห่อสาย control เนี่ยมันเป็นสีอะไร ตัวนี้ ผ่าน ครั้งเดียวผ่าน นี่ก็ เก็บเข้าที่ รอประกอบ ไปอีกตัวหนึ่งนี่ครับตัวที่3ตัวนี้สายสีน้ำเงินดำน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นล็อตใหม่ ซึ่งเจ้าตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นล็อตเก่า สายแดงเพราะว่า ได้มาเพิ่มมาอีก2ตัว มันน่าจะมาด้วยกันนี่แหละ โอ้ เนี่ยครับสายของเขา เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวนี้จะทำงานเลยไหม บอกตรงเลยนะครับว่าของใหม่นะครับของใหม่ซึ่งเนี่ยครับมาแกะมา test ตอนนี้เลย ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะครับมันดีก็คือดีมันไม่ดีก็คือไม่ดีแต่เท่าที่ยิงมาใช้มาก็ มันก็ไม่มีปัญหานะแค่มีปัญหาแค่ตอนที่เราเริ่มใช้งานครั้งแรกแค่นั้นเองว่าเราจะต้องแบบ ยิงทิ้งก่อนให้ลมมันแบบ ให้หัว nozzle อ่ะมันขยับก่อนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับนี่หัว nozzle ลมเข้าแล้วหัว nozzle เด้งขึ้นมาแล้วลองกดดูนะครับว่าจะทำงานเลยไหม เห็นครับตัวนี้ไม่ทำงานนี่ คือประมาณว่าน่าจะอยู่ที่โรงงานนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นครับได้ยินแต่เสียงลม เนี่ยออกตรงนี้เดี๋ยวลองถอด หัวถอดลมก่อนแล้วก็ ขยับดู มันจะฟิตตรงนี้ครับซึ่ง มัน ไม่ได้ใช้งานนาน ลองอีกรอบนึง ยังไม่ทำงานนะครับอีกลอง auto ดู มาละ semi ต่อ อุ้ยปิว มาละ นี่ทำงานแล้ว เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอแบบคนที่แบบเล่นใหม่ๆอาจจะเคยเจอตอนแรกก็เป็นเหมือนกันครับลองอันแรกปุ๊บ ทำไมลมมันออกแล้วทำไมลูกมันไม่ไป ก็ นี่แหละคืออาการแบบนี้แหละที่ว่า ออกแต่ลมหัว nozzle ไม่ทำงาน คือหัว nozzle ไม่ทำงานปุ๊บ เวลาเรา magazine ใส่ใช่ไหมครับ หัว nozzle มันบังช่องผ่านของแม็กของลูกอยู่มันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้ ครับมันจะต้อง เนี่ยเวลากดลูกมันถึงจะขึ้นปุ๊บหัว nozzle ก็จะดันเข้า hop แล้วก็ลมก็จะเป่าให้ออกไป ซึ่งเมื่อกี้ตอนที่เสียบลมใหม่ๆหัว nozzle ไม่ขยับแต่มีลมเสียงบุ๊ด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 คือนั่นแหละ ทำให้ลูกไม่ออก เดี๋ยวต้อง ลองทิ้งไว้สัก 2-3 วันถ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมก็คงต้องได้รื้อเช็คยาง O-ring ข้างในนะครับว่ายาง O-ring มันแน่นไปหรือเปล่าหรือว่าจระบีที่อยู่ข้างในมันแห้งหรือเปล่า เราก็ต้องเช็คภายในก่อนซึ่ง มันก็ อาจจะมีผลต่อ คือซึ่งยางไอจระบีอ่ะมันอาจจะมันมีผลต่อการทำงานของเขาอยู่แล้วเพราะว่า มันอาจจะแห้งหรือมันอาจจะยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะครับซึ่งตรงนี้หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะงานที่เขาทำมา มันเป็นแบบ ไอ <laughs> อะไรเรียกว่าอะไรมันทำให้คืออาจจะเป็นมันอาจจะเป็นไออะไรนะ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกอันเลยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าที่เจอมามันก็จะเป็นแบบนี้ 1-2 อันแต่ตอนนี้ก็ถ้ามันขยับแล้วมันดีมันก็คือดี อีก 2-3 ก็บอกที่เคยทำไป ก็ไม่เป็นอย่างนี้นะก็คือใส่แบตปุ๊บก็ใส่แบตแบบใส่ลงปุ๊บกดไกลมันก็ทำงานเลยแต่ตอนนี้ ก็ทำงานละ เดี๋ยวต้องรอนะครับต้องรออีก 2-3 วันเรามารอดูอีกทีว่า หัว nozzle เขาอะจะกระด้างหรือเปล่าถ้ากระด้างก็ต้องรื้อภายในเช็คภายในนะครับก็ เนี่ยครับเจ้าตัว Engine S Line ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับอย่างพวกที่ คนอื่นที่เขาใช้กันเขาบอกว่ามันเป็นโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะอะไรหรือว่า เป็นที่ ไม่ชอบแบรนด์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ก็คือเจ้าตัวของเขาก็ราคาก็ พอเล่นได้ครับราคาก็ไม่สูงเกินไปอย่างพวก F2 ก็ราคาจะแพงกว่าตัวนี้ มันก็เนี่ยเห็นคุยกันก็จะมี F2 Redline แล้วก็ อีกอันหนึ่ง อะไรนะ โอ้ยทำไมจำไม่ได้ ตอนนี้กี่โมงเนี่ยตอนนี้ จะ 2:00 ละก็ เอาเป็นว่าก็คือเนี่ยครับเทส N7 Gen-2 ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ระบบลม หัวใจของเขาก็คือตัวนี้ นะครับ แข้งขาของเขาก็ พวกนี้เนาะพวกนี้ แล้วก็ตัวปล่อยลมแล้วก็ถังลมแล้วก็สาย เนี่ยครับก็คือขาดตัวใดตัวหนึ่งไปก็ไม่ทำงานนะครับก็ถือว่าสำคัญทุกจุดแหละครับ แบตหมดก็ไม่ทำงานลมหมดก็ไม่ทำงานถังไม่มีก็ไม่ทำงานชุดไฟพังก็ไม่ทำงานตัวนี้เสียก็ไม่ทำงานนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ ก็เพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่เคย สัมผัสเจ้าตัว นี้ ก็ อาจจะ ได้ ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็อาจจะ มันก็จะเป็นการทำให้เพื่อนๆน่ะตัดสินใจได้ง่ายอีกนิดนึงว่าเราควรเลือกใช้ แบรนด์ไหนดี ที่เหมาะสมกับเราและที่เราถนัดนะครับ มัน จะว่า ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรจากแบรนด์นี้นะครับ ก็เอามาเอาความรู้เอาเทคนิคการทำมาให้เพื่อนๆชมมาให้เพื่อนๆดู ซึ่ง บางคนอาจจะอยากเอาไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มี ถ้าเพื่อนๆที่มีพื้นฐานในการทำ AEG มาก่อน มันก็ทำได้นะครับ แล้วเพื่อนๆมันก็แค่ ระบบลม มันก็คล้ายๆกับพวก PCT อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งตัวนั้นมันจะเป็นระบบลมปืนที่ยิงลูกหัวตะกั่วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ คนละส่วนกันเราก็ไม่ เอ่ยถึงดีกว่า เพราะว่าตัวนั้นมันอาจจะ ก้ำกึ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ น่าจะผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกโลหะ หัวโลหะ ยิงโดนคนก็ อาจจะทำให้บาดเจ็บ ถึงตายได้นะครับตอนนั้น โอเคครับ เจ้าตัวนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากให้เพื่อนๆได้สัมผัส เกี่ยวกับ กระบวนการทำงานของเจ้าตัว ปืนลม ซึ่ง เคยตอนเอามาครั้งแรกอะ่ะ เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว ครั้งแรกก็มาเปิดดูนะครับ วิธีการติดตั้งวิธีนู่นนี่นั่นอธิบายคุณสมบัติคุณอะไรของมันเนี่ย คือไม่มีเลย ไม่หาไม่เจอเลย ต้องดู แล้วก็ถามน้องที่เขาเคยทำเคยเล่นมา แล้วก็ได้แนวทางจากน้องๆที่ เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ แล้วก็ ดูคลิปฝรั่งที่ซึ่งฟังไม่รู้เรื่องก็ดูตามเขา เขาก็ไม่ได้บอกอะไรมากมาย แล้วเราก็ฟังอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ